Vlad and Niki.
เฮ้ยอะไรอ่ะ ไปเร็ว The Little Mermaid เหรอ เฮ้ย เฮ้ย คริสไปเล่นลูกบอลกันเหรอ
โอเค
ไปกันได้แล้วไปกันเถอะ เย้ เฮ้ยนี่แน่เย้โอเคโอเคฉันจะช่วยแล้วนะ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยน้ำทะเลเต็มไปหมดเลย หายใจไม่ออกเฮ้ย เฮ้ยคนนี้เขาหายใจไม่ออกทำไงดี มาแล้วมาแล้ว โอเค เฮ้ยเราต้องการความช่วยเหลือฮะ
ฮะนางเงือก ฉันคิดว่านี่น่าจะได้ผล
เฮ้ยขอบคุณนะคะพูดได้ด้วยเหรอเนี่ยโอ้ โอ้นี้เฮ้ย search ดูซิว่ามีอะไรมั่ง เฮ้ยแบบนี้ต้องใส่เอาไว้ในอควาเรียมเปล่า
อ๋อ เรามีนี่นะ
อ๋อ มีอยู่นี่นะ เฮ้ยดูสิดูเฮ้ยใหญ่พอมะ ฉันว่ามันเล็กเกินไปอันใหญ่มีมาโอ้เราไม่สระว่ายน้ำนี่นะเจ๋งด้วย
โอเค โอเค
ไปไปโอเค เย้ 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 โอ้ ไม่ดูดิ ว้าวไปเร็วเข้า เย้ เย้ แค่นี้ก็เรียบร้อย โอ้มาเลยมาเลย อันหนึ่งสองสามว้าว เฮ้ยครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งเร็วเข้าเย้ ว้าวเย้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  ว้าวน่ารักจริงเลยอ่ะ โอ้สวยโอ้
เฮ้ยนี่พวกนายฉันหิวจังเลยอ่ะ
อ๋อโอเคโอเค
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
เฮ้ย
เฮ้ยฮะอะไร ใช่
นี่ไง
แต่ว่านี่มันสำหรับปลานะ
โอเค
โอเค เฮ้ยเดี๋ยวก่อนฉันจะไปไหนอ่ะ อันนี้ไหมไม่อันนี้เหรอไม่เฮ้ยมีซูชิหรือเปล่าซูชิเหรอ หอมจังอร่อยแน่เลยอ่ะ
หอ ลูกสาวฉัน
ว้าวว้าว เฮ้ย
เฮ้ยใครโทรมา
ลูกรักหนูอยู่นี่หรือเปล่าลูก
อ๋อ นี่คือปลาเหรอเนี่ยเฮ้ยเปล่าซะหน่อยนี่คือแม่ของฉันน่ะ
ฮะ
สวัสดีค่ะแม่หนูน่ะมีเพื่อนใหม่แล้วนะคะ
อ๋อเดี๋ยวแม่ไปจ้า
โอเคพวกนายแม่ฉันจะมาแล้วนะ
โอเคไปหาแม่กัน
โอเคจ้า
ที่นี่เหรอ
แม่คะ
โอ้ลูกรักของแม่
แม่คะ
ลูกรัก
เย้
โอ้ลูกแม่แม่คิดถึงหนูจังเลย
หนูก็คิดถึงแม่ค่ะ
เฮ้ย สูงอ่ะ
ได้เวลากลับบ้านแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะคะแม่ นี่พวกนายขอบใจมากเลยนะ
ไม่เป็นไรบ๊ายบาย
ไม่เป็นไรบ๊ายบายจ้า
บายนะจ้า
สนุกดีนะวันเนี้ยใช่
เอ๊ะแล้วจะทำอะไรต่อ
เฮ้ยไปหาแฮมสเตอร์ไหม
เย้
แฮมสเตอร์แฮมสเตอร์กินปลา อยากกินอีกเหรอเดี๋ยวฉันไปเอามาให้ เฮ้ยแฮมสเตอร์
เดี๋ยวก่อน เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิ แฮมสเตอร์เดี๋ยวก่อนเฮ้ยแฮมสเตอร์ไปไหนอ่ะ ฮะ ยุ่งแล้วสิ โอ้ ฉันรู้แล้วล่ะ ถ้าอย่างนั้นก็ต้องใช้เจ้านี่แหละ ไปกันเลย ตามมาตามมาฮะไปทางไหนอ่ะ ทางนี้หรือว่าทางนี้ดีอ่ะ เอ้า โอ้ยน่ากลัวจังเลยเย้ย โอ้เจอแล้ว ถ้าอย่างนั้นก็ต้องใช้ลูกธนูอยู่ไหนอ่ะ ไปเลยนะ เย้ เย้ เฮ้ยแฮมสเตอร์ ซ้ายหรือขวา แฮมสเตอร์เดี๋ยวก่อนดิ
คริส หรอ คริสเตียน นายอยู่ที่ไหน โอ้ นั่นอะไรนะ่ะ เฮ้ยคริส นายอยู่ตรงไหนหรือเปล่า
ผมอยู่นี่ฮะ
ฉันกำลังมา
ว้าวนี่มันห้องอะไรอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวแฮมสเตอร์ โถเอ้ยทำไงดี
คริส ฉันเจอนายแล้ว
ผมเนี่ยตามจับแฮมสเตอร์ไม่ได้สักที
โอเค เราต้องเก็บแอปเปิลเพื่อเปิดประตู ไปกันเถอะ
เย้ เฮ้ยลุงฮะดูสิ
โอ้ประตูเปิดแล้วคริส ไปกันเถอะ
เย้
ไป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 โชคดีนะคริส
ไปเร็วเข้า โอ้ ทำไงต่อ
โอ้ยโอ้ยฉันคิดว่านี่จะช่วยเธอได้ เอาไปสิ นายควรจับปลาเพื่อเปิดประตู เย้ ใช่
ยะ
นี่อันสุดท้าย
เย้
เย้ เราทำได้ ดูสิ ประตูเปิดออกแล้ว มาสิ มาสิคริส ไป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 ระวังเจ้าตัวน่าขยะแขยงด้วยนะ
ฉันว่าฉันรู้แล้ว แฮมสเตอร์ไม่อยู่หรือว่าในนี้ ว้าวหิมะ เฮ้ยตรงนี้ก็ไม่มีหรือว่านี้ อยู่ ในนี้หรือเปล่า ไม่มี เหลือกล่องสุดท้ายแล้ว ว้าว เฮ้ยเจอแล้ว นี่ไง เจ้าแฮมสเตอร์ไปไหนแล้ว โอ้ยเกือบจะได้แต่ก็ไม่ได้สักที
โอ้คริสนายควรหามรกตในสระน้ำแล้ววางมันไว้ให้เข้าที่
โอเคฮะ
โชคดี
ถ้าอย่างนั้นก็ไปตามหากันเลย หาเจอแล้ว อีก2อันเท่านั้น สีฟ้า แล้วก็อันสุดท้ายฮะ เจอแล้วฮะ เย้เปิดประตูได้แล้วไปกัน เฮ้แฮมสเตอร์ อ๋อลูกโป่งนี่ มันล็อกอ่ะ ถ้าอย่างนั้นต้องใช้เจ้านี่แล้วล่ะ เรียบร้อยแล้วฮะ เจอกุญแจแล้ว เย้ แฮมสเตอร์เดี๋ยวก่อน เฮ้ยเฮ้ยลาวา ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันจะทำบล็อกแล้วกันนะ ฮับรอก่อนนะ เย้ แฮมสเตอร์ฉันจะไปหานายแล้วนะโอ้ย เฮ้ยแฮมสเตอร์ ตอนนี้แฮมสเตอร์ปลอดภัยแล้วฮะ
Okay.
ฮะ โอ้ เย้ผมชนะ
คริสเธอช่างเป็นเด็กที่กล้าหาญเธอไม่ปล่อยให้แฮมสเตอร์ของเธอมีปัญหาฉันภูมิใจในตัวเธอ
สนุกดีนะว้าวของเยอะจังเลยนะคะ
ของหวานแบบไหนที่คุณอยากได้
อันนี้ฮะ โอ้ไม่ได้เลย
ถูกต้องเลยคริสคุณต้องใช้เหรียญเพื่อซื้อของหวานและคุณต้องช่วยญาติของคุณ
โอเคฮะ คุณยายฮะคุณยายฮะมีอะไรให้ผมทำไหม
โอ้กำลังจะซักผ้าพอดีเลยช่วยยายหน่อย
ได้เลยฮะ
ทีนี้เราก็ต้องใส่ผงซักฟอกตาม ไปเร็วเข้าเควสเปิด
ไปกันเถอะครับไปกัน ดูสิฮะผมได้แล้วฮะ
ใช่แล้วเลยจ้า
ขอบคุณนะคะคุณยาย คุณลุงฮะ
อะไรนะโอ้โหเหรียญใส่ตรงนี้
เย้เย้เย้ได้กินแล้ว อ๋อได้แล้วล่ะนี่ไง ยอยอ่ะ คุณลุงฮะเดี๋ยวให้ผมช่วยไหมฮะ
ดีเลย
ได้เลยครับ
เธอช่วยลุงได้มากขอบคุณมากๆเลย
ไม่เป็นไรฮะ
นี่สำหรับเธอ
ขอบคุณฮะเย้ คุณลุงเชฟฮะ
โอ้เลือกสิ
อันนี้ก็แล้วกันนะคะ
ตรงนี้กดปุ่มสิ
โอเคครับ อร่อยอ่ะ
งอมงอมงอม
โอ้ยจานเยอะจริงๆเลยนะ
คุณยายฮะคุณยายฮะเดี๋ยวให้ผมช่วยไหม
โอ้ดีจ้า
เรียบร้อยแล้วฮะ
โอ้เก่งจังเลยนะจ๊ะคริสนี่แน่อ๋อ อ่ะให้จ้ะ
ขอบคุณนะคะคุณยาย มาแล้วฮะ
เธออยากได้รสไหนดี
เอาอันนี้แล้วกันฮะ โอ้
อันนี้คริส
ขอบคุณครับ ใหญ่อ่ะ เฮ้ยห้องฉันสกปรกจัง งั้นทำความสะอาดกัน ทาดา โอ้ได้แล้ว คุณลองให้ดูสิ
ใส่เข้าตรงนี้เลย
โอเคครับ
นายอยากได้รสอะไรดี
เอาสีเนี้ย คุณลุงล่ะฮะ
รสโปรดของฉันรสส้ม
นี่ครับ
ขอบคุณคริส อร่อยและสดชื่น จำไว้เด็กๆช่วยญาติของพวกเธอเสมอพวกเขาจะรู้สึกขอบคุณเธอ
เย้